sanfrancisco เมืองที่เต็มไปด้วยตึก ความวุ่นวาย อากาศที่เย็นอยู่ตลอดเวลา ค่าเช่าบ้านก็แพง อาหาร ของกิน ของใช้ แพงกว่าที่อื่นหมด แล้วทำไมเราถึงยังเลือกมาอยู่ซานฟรานนะ สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง San Fran XX กันอีกแล้วนะคะ ก็ EP นี้จะเป็น EP แรกเลยหมายถึงว่าอย่างเป็นทางการเนาะจากที่เราดูคลิปที่แล้วของซีรีส์นี้ไปก็คือ 24 ชั่วโมงก่อนมาซานฟรานใช่ไหมว่าเป็นยังไงก็จะเป็นซานฟราน 00 ซึ่ง EP นี้คือซานฟราน 01 นะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกเมือง sanfrancisco มาทำงานที่นี่นะคะทำไมถึงอยากมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงอยากมาทำงานที่นี่นั่นเองเนาะก็บอกก่อนว่าซีรีส์นี้นะคะจะทำแยกออกมาจากของ workandtravel นะ เพราะว่าพิมอยากจะบันทึกชีวิตประจำวันพวก day off หรือว่าการใช้ชีวิตที่นี่หรือว่าทำเป็นพวกแนว day vlog week vlog อะไรประมาณเนี้ยให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าการใช้ชีวิตที่นี่มันเป็นยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ซึ่งพิมก็จะทำการแยกออกมาทั้งหมด 6 ข้อย่อยๆนะคะ ในการคุยด้วยกันวันนี้เนาะ ข้อแรกเนี่ยก็คือว่าทำไมถึงโดนย้ายงานมานะคะ ถ้าใครงงนะก็อย่างที่พิมพ์เคยบอกไปในคลิปก่อนๆหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าซานฟรานไม่ใช่ choice แรกของเราเนาะแล้วเราก็เปลี่ยนงานมารอบหนึ่งนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงโดนย้ายงานอ่ะก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าจริงๆตอนแรกเราเลือกไปทำงานที่ National Park ใน阿拉สกาแห่งหนึ่งนะคะ หรือว่า National Park แห่งหนึ่งใน阿拉สกา งานของเราอะคือเราเลือกตั้งแต่ประมาณเดือน 8 ก็คือเหมือนแบบเราสมัครตั้งแต่ช่วงแรกๆของโครงการเลยอะแล้วเราก็เลือกงานนี้ใช่ไหมแต่กว่าที่แบบพวก job description หรือว่าพวกรายละเอียดปลีกย่อยที่มันอยู่ในงานอะคือมันกว่ามันจะมาส่งมาหาเราอะ process นั้นอะมันเหมือนผ่านไปประมาณไปถึงเดือน 10 แล้วอะแล้วพอเราได้รับรายละเอียดของงานอะก็คือสรุปว่าเหมือนมันเริ่มงานได้จริงๆอะคือช่วงกลางเดือนเมษาของอีกปีนึงก็คือของปีเนี้ยตอนนี้ที่อยู่เนี่ยคือมันเริ่มงานได้ตอนกลางเมษานะคะทั้งที่พิมพ์อะเลือกไปตอนสปริงนะความจริงคือสปริงอะมันก็คือช่วงเนี้ยช่วงมีนาเมษาพฤษภาอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าประเด็นคือมหาลัยพิมพ์อะพิมพ์อยู่มช.ใช่ไหมแล้วมันปิดตั้งแต่กลางเดือนมีนาก็คือมันเริ่มงานช้ากว่าแบบการปิดมาของมหาลัยเราไปเดือนหนึ่งเลยเว้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไกลไปอะเข้าใจปะถึงแม้ว่าเราจะไปเที่ยวอะไรไปก่อนได้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปทำงานคือเราไป workandtravel อะเราก็อยากไปทำงานให้มันเต็มที่ที่สุดอะ เราก็เลยทำการเหมือนอีเมลไปหา US sponsor นะคะ คือ US sponsor เนี่ยจะคล้ายๆกับเอเจนซี่ของฝั่งอเมริกาที่รับผิดชอบงานของเราอะแต่จะไม่ใช่นายจ้างนะคือคนละอย่างกันนะคะ US sponsor จะใหญ่กว่า ก็คือจะเป็นเหมือนเอเจนซี่ฝั่งอเมริกา แล้วก็นายจ้างอะจะเป็นคนที่ดูแลงานเราอีกทีหนึ่งเนาะก็จะไม่เหมือนกัน แต่นั่นแหละเราอีเมลหา US sponsor เหมือนขอเลื่อนเวลาการทำงานได้ไหมเพราะว่าเราบอกว่าเราไปคนเดียว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราปิดเทอมอะเร็วมากแล้วเราก็อยากจะทำงานเร็วขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าคุณโอเค ซึ่ง US sponsor เขาก็โอเคตกลงเสร็จสรรพเว้ยแล้วเราก็สัมภาษณ์งานผ่านทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ แต่ประเด็นก็คือพอใกล้ๆที่เราจะไปอะคือประมาณช่วงเดือน2เว้ยก่อนที่เราจะไปเดือน 3 ใช่ไหมเราอะคิดอะไรไม่รู้เว้ยเราอีเมลหานายจ้างเรา เราอยากรู้ว่าการไปอยู่คนเดียวที่นู่นอะมันอันตรายไหมมันเป็นยังไงนู่นนี่แล้วก็เหมือนอีเมลหานายจ้างเรา ซึ่งทีเนี้ยนายจ้างเขาก็งงเว้ยว่ามันมีเด็กที่มาก่อนเวลาทำงาน 1 เดือนเลยเหรอวะ เหมือนเขาก็งงแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรเหมือนรับแจ้งเข้ามาในระบบว่าจะมีเด็กเลื่อนเวลาการทำงานมาเร็วขึ้น อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งประเด็นคือพิมพ์ก็ไม่ได้จะ blame นายจ้างนะ เพราะว่าประเด็นคือที่阿拉สกาเว้ยมันมีอากาศที่ค่อนข้างหนาว ซึ่งช่วงที่พิมพ์จะไปหมายถึงที่พิมพ์เลื่อนมาก็คือช่วงเดือนกลางมีนา อุทยานมันยังไม่เปิดเว้ยทุกคนก็คือมันเข้าไปทำงานไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้นายจ้างเขาอีเมลไปหาเอเจนซี่ที่ไทยแล้วว่าเด็กคนเนี้ยก็คือเราต้องเปลี่ยนงาน อันนี้ก็คือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนงานมาที่ซานฟรานซิสโกนะคะ แต่ถามว่าเราโอเคไหมเราก็ไม่โอเคนะจริงๆแล้วคือทุกคน get ป่ะแบบ阿拉สกาเป็นเมืองในฝันของเราเลยเว้ยแล้วเราก็เอาตามตรงอ่ะเราเลือกเอเจนซี่นี้เราเลือกงานนี้มาตั้งแต่เดือน8แล้วแล้วเราก็ใฝ่ฝันคือเราอ่ะคิดคอนเทนต์นู่นนี่ว่าเราอยากจะทำอะไรที่阿拉สกาอยากไปเดินแบบ trail ตรงนี้ตรงนี้ไป trekking ตรงนั้นเราชอบเดินป่าชอบเดินเขาใช่ไหมเราคิดไว้หมดแล้วเว้ยว่าเราอยากจะไปทำอะไรบ้างแต่สุดท้ายอ่ะมันก็แอบ fail คือมันแบบไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดอีกอย่างความจริงคือเราอ่ะจองตั๋วเครื่องบินแล้วด้วย มันไม่มีใครคาดคิดหรอกเว้ยทุกคนคือตอนนั้นคือ process ทุกอย่างนะคือวีซ่าก็ผ่านแล้วทุกอย่างมันผ่านหมดแล้วแล้วเราก็จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว มันคิดว่าเราต้องได้ไปแล้วอะแต่สุดท้ายคือแค่ก่อนที่เราจะไปจริงๆอะไม่ถึงเดือนอะเรามาโดนบอกว่าเราต้องเปลี่ยนงาน แต่ถามว่ามันทำได้ไหมอ่ะมันก็ทำไม่ได้นอกจากแบบยอมรับนะคะ คือเราก็นอยแหละว่าทำไม US sponsor กับนายจ้างเขาแบบไม่ติดต่อกันแล้วเขาแบบ approve ให้เราเลื่อนงานทำไมเว้ยคือถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเราเลื่อนงานไม่ได้อะเราจะได้แบบรีบทำใจแล้วก็เลือกงานใหม่ก่อนอะไรประมาณนี้นะซึ่งนี่พิมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆละกันหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังตลอดเนาะคือหลายๆอย่างมันก็มี condition ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนมันได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะฝืนมันได้อะคือเหมือนเราฝืนมาสุดทางแล้วอะแล้วเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วเราก็ต้องยอมรับมันประมาณนั้นนะคะ มาที่ข้อต่อไปนะคะก็คือเลือกงานใหม่ยังไงก็คือ ถามว่าพิมพ์สามารถเลือกได้ทั้งหมดที่เอเจนซี่ไทยมีไหมที่แบบเป็นงานในแบบว่าเอเจนซี่พิมพ์อะไม่มีนะเลือกอย่างนั้นไม่ได้คือเนื่องจากว่าเราเหมือนดำเนินการแล้วเราก็เป็นเด็กของ US sponsor ของแบบเอเจนซี่ที่อเมริกา สมมติว่า US sponsor พิมพ์ชื่อ A B C เงี้ยพิมพ์ก็ต้องเลือกงานที่มันอยู่ใน scope ของเอเจนซี่ ABC เท่านั้น get feel ไหมซึ่งดังนั้นอะ scope ของพิมพ์ในการเลือกงานอะมันน้อยลงมาก แล้วก็สุดท้ายอะมันก็เหมือนย่อยมาให้เราแค่ไม่กี่งานเว้ยเพราะว่า พิมพ์ไม่รู้จะอธิบายให้มันเข้าใจได้เท่าไหนนะ ตอนที่พิมพ์จ่ายเงินอะพิมพ์จ่ายไปในสถานที่ที่แพงที่สุดคือเอเจนซี่พิมพ์อะของที่ไทยนะมันจะมีเหมือน rate ราคาของโครงการอะมันจะสูงขึ้นตามสถานที่มันจะมีพวกแบบ Ultimate Location Premium Location Exclusive Premium Location อะไรสักอย่างประมาณนั้นอะที่มันจะแบบว่ามีหลาย ๆ หลาย ๆ rate ราคาต่างกัน ซึ่งพิมพ์จ่ายเงินไปที่ที่สูงที่สุด เพราะว่ามัน阿拉สกาอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นรัฐที่เหมือนแพงมั้งพิมพ์ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่เออประมาณนั้นพวกแบบรัฐใหญ่ ๆ อะไรประมาณเนี้ยซึ่งพิมพ์ก็เลยเหลือ choice น้อยลง ความจริงพิมพ์จะไปเลือกสถานที่ที่มันแบบว่าจ่ายเงินน้อยลงมาก็ได้นะ แต่พิมพ์ไม่ได้เงินคืนนะถ้าพิมพ์จะไปเลือกอะไรที่แบบว่าน้อยลงอะ่ะก็คือพิมพ์ก็รู้สึกว่าโอเค ก็เราจ่ายมาเท่านี้แล้วเราก็ต้องเลือกสถานที่ที่มันแบบอยู่ใน category เดียวกันอะซึ่งตอนนั้นอะก็มี choice ไม่ค่อยมากทำให้เหมือนเรามีทางเลือกจริงๆแค่ประมาณ 3-4 choice เท่านั้น ต่อไปนะคะก็คือมี choice อะไรบ้าง เรามีทั้งหมด 4 choice ด้วยกันนะคะ ก็คือมี阿拉สกา2ที่ แล้วก็มีนิวยอร์ก แล้วก็มีซานฟราน แล้วทำไมเราถึงไม่เอา阿拉สกา2ที่แรกล่ะทั้งที่อยากไป阿拉สกาใช่ปะเราอยากไป阿拉สกาก็จริง แต่เราไม่ได้อยากไปทุกที่ใน阿拉สกาทุกคน get ไหมคือเราอะหาข้อมูลของที่ที่เราอยากไปตอนแรกอะไว้แน่นมากแล้วก็แบบว่าหากิจกรรมนู่นนี่ทำที่นู่นแล้วหมดแล้วเว้ยแต่ทีเนี้ยไอ้สองงานใน阿拉สกาทั้งสองนะหนึ่งคือที่พิมพ์เลือกไม่ไปคือมันต้องหาที่พักเอง การหาที่พักใน阿拉สกามันยากคือพิมพ์ลองดูอ่ะมันหายากมากเว้ยแล้วเราต้องไปอยู่รวมกันกับคนอื่นอ่ะคือพิมพ์ไม่ได้หมายกับการอยู่รวมกับคนอื่น แต่ว่าพอบ้านพักมันน้อยอ่ะมันเหมือนทุกคนก็มารวมกันอยู่ในที่ที่เดียวที่มันแบบมีให้พักมีให้พักอะไรประมาณเนี้ยอีกอย่างคือเรื่องการสัญจรการแบบเดินทางอ่ะคือเมืองมันห่างมันใหญ่แล้วก็ห่างกันมากใน阿拉สกาแล้วก็ Public Transportation จากที่อ่านมา มันก็ยังไม่ค่อยดีเว้ยคือมันเหมือนยังไม่ค่อยเจริญมากอะไรประมาณนี้ในที่ที่ไอ้สองที่ที่พิมพ์มีให้เลือกนะ พิมพ์ก็เลยแบบโอเค มันคงไม่เหมาะ แล้วก็ถามว่ามันต่างจาก阿拉สกาที่แรกที่พิมพ์อยากไปยังไงนะไอ้สองที่เนี่ยคือ ที่ที่แรกที่พิมอยากไปคือมันมีที่พักให้ มันมีอยู่ในอุทยานนะทุกคน get ไหมมันมีที่พักให้ มี bus ให้นั่งไปทำงาน มี grocery store มีทุกอย่างอะอยู่ข้างในอุทยานหมดแล้ว แต่ไอ้สองที่ที่เรามีให้เลือกอะที่พักก็ไม่รู้ต้องไปอยู่ยังไงไปอะไรกับใคร แล้วก็ต้องเดินทางไปทำงานยังไงเราก็ไม่รู้ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออในเมื่อมันดีได้ไม่เท่าที่แรกหรือว่าใจเรามันไม่ไปแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราเปลี่ยนที่ไปเลยดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศไปเลย เปลี่ยนแบบ mood ไปเลย มันน่าจะปลอบใจเราได้มากกว่า กับการที่เราไปอยู่阿拉สกาที่อื่นที่เราไม่ได้คิดว่าเราอยากไปอะแล้วเราไม่ประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็คือแล้วทำไมเราถึงเลือกซานฟรานล่ะแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเหลือ choice ระหว่างนิวยอร์กกับซานฟรานใช่ไหมจริงๆแล้วคือพิมพ์เป็นคนไม่ชอบสังคมเมือง ไม่ชอบผู้คนเยอะแยะมากมาย ไม่ชอบความ chaos อะไม่ชอบแบบความยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเหตุผลที่เราตัดนิวยอร์กไป เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแบบปรี๊ดเลย แล้วก็มันวุ่นวายตลอดเวลาอันนี้สิ่งที่พิมรู้สึกนะคือมันวุ่นวายตลอดเวลาแล้วมันกว้างเหมือนที่พักที่มันถูกอะก็จะอยู่ไกล แล้วเราสถานที่ทำงานเราอะมันจะอยู่ในเทพีเสรีภาพเลยเว้ยทุกคนแล้วเราแบบการไปทำงานก็ไม่เอื้ออำนวยต่อเราอีก คือเราต้องเดินทางแบบจากที่เราดูนะคือเดินทางหลายต่อมาก แล้วก็ต้องนั่งเรือไปทำงาน คือใครจะอยากนั่งเรือไปนั่งเรือกลับตลอดเวลาหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าทั้งรูปแบบงาน การเป็นอยู่ การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรจะไม่ใช่เราเลย แต่ตอนมาที่ซานฟรานอะคือเราเคยมาเที่ยวแล้ว เราเคยมาเที่ยวซานฟรานสมัยแบบมปลายอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกชอบซานฟรานอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆอะคือที่ไม่อยากมาซานฟรานตั้งแต่แรกเพราะรู้สึกว่าเราเคยมาแล้วเว้ยแต่ข้อดีก็คือเรารู้สึกว่าเรารู้ว่ามันเป็นยังไงมาก่อน คือซานฟรานอะมันในความคิดเราคือมันไม่ได้ยุ่งเหยิงหรือวุ่นวายมากขนาดนั้น แล้วมันก็มีทุกอย่างครบก็คือทั้งขนส่งสาธารณะ มีรถเมล์มีรถบัสวิ่งวิ่งตลอด อีกอย่างคือเหมือนรูปแบบการทำงานของที่เนี่ยเป็นร้านไอติมแล้วเรารู้สึกว่ามัน work แล้วก็เข้ากับเราได้มากกว่ารวมถึงการเดินทางไปที่ร้านเนี่ยมันก็มีทางไป อีกอย่างก็คือมันยังมีธรรมชาติมีอะไรให้เราได้แบบสัมผัส เพราะว่ามันเป็นเมืองติดทะเลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่าในสำหรับเรานะสำหรับเรานะไม่ใช่ว่าสำหรับทุกคนนะเออแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อแบบมันมีแค่2 choice นี้อะสิ่งที่น่าจะเข้ากับเราได้คือซานฟรานอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นการบังคับอะเพราะว่าเราอะโพสต์หาบ้านในทั้งสองรัฐก็คือทั้งนิวยอร์กกับซานฟรานซานฟรานนี่คือเป็นรัฐแคลิฟอร์เนียนะแต่ไม่ถึงทั้งสองเมืองก็คือนิวยอร์กกับซานฟรานแต่ว่า เราได้บ้านที่ซานฟรานก่อน คือได้บ้านที่เราน่าจะโอเค แล้วก็พอใจได้อยู่คนเดียว ได้แบบว่าทำคอนเทนต์ได้ หรือว่าแบบว่ากลับบ้านมาสามารถพักผ่อนได้มากที่สุดอะเรารู้สึกว่าที่ซานฟรานมันเราได้ที่พักที่เราโอเคแล้วแล้วมันก็เลยเหมือนบีบบังคับให้เราแบบต้องเลือกซานฟรานด้วย แต่ว่าจริงๆทั้งหมดทั้งมวลอะ process ตรงเนี้ยพี่มีเวลาเลือกแค่ตัดสินใจแค่แบบวันสองวันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้คือต้องแบบมีเวลาหาข้อมูลอะไรเงี้ย คือไม่มีเลยนะ เหมือนมี choice มาให้เราเลือก แล้วเราเหมือนพี่เขาก็บอกว่าคุณต้องเหมือนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้อะเราก็เลยโอเคซานฟรานละกันอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายก็คือมาแล้วชอบไหมผิดหวังหรือเปล่านะคะ How do you find San Fran เนาะตอนแรกๆก็ไม่ชอบเลย ตอนแรกๆเป็นความรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมต้องมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกไม่ชอบเลยจริงๆเว้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเราเท่าไหร่ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำงานเลิกดึกทุกวันแล้วก็ต้องขึ้นบัสดึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบเดินกลับบ้านคนเดียวมืดๆแต่พออยู่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่มาเกือบเดือนแล้ว ตอนที่อัดคลิปนี้ก็หลงรักเฉยเลยนะคะ ตอนนี้คืออยากอยู่ซานฟรานเว้ยคือแบบในอนาคตก็คิดว่าเอ้ยถ้ามาเรียนต่อก็ดูซานฟรานไว้ดีไหมอะไรประมาณนี้เลยนะ คือรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์แล้วก็มันครบทุกรสเลยอะทุกคน ไม่ว่าเราจะแบบว่าอยากทำอะไร อยากกินอะไร อยากไปไหน คือทุกอย่างมันมีให้เราหมดเลย เราอยากจะอยู่สงบสงบวันนี้ก็มีที่ที่เราไปสงบสงบได้ เราอยากกินอาหารญี่ปุ่นกินอาหารเกาหลี กินปิ้งย่าง กินอาหารไทย ก็มีครบทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลย รวมถึงที่พักหรือว่าแบบตึกรามบ้านช่องอะไรเงี้ย มันก็สวยแล้วมันก็มีเสน่ห์ มันเป็นความแบบ architecture ศิลปะ ทุกอย่างมันรวมอยู่ในแบบที่เดียว ซึ่งพิมว่ามัน amazing มาก ที่ที่หนึ่งเมืองเมืองหนึ่งเล็กๆเนี่ย มันสามารถที่จะ contain แบบมีทุกอย่างอยู่ในนี้ได้ครบจบแล้ว ก็เป็นการแบบเรียนรู้ชีวิตอยู่คนเดียวที่แท้จริงเลย ตอนที่มาอยู่ซานฟรานรวมถึงได้แบบสัมผัสบรรยากาศดีๆ ทั้งสวยงาม แล้วก็ทั้งอาจจะเลวร้ายบ้างบางวันอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะเออก็ประมาณนั้นนะก็ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าโชคดีแล้วที่ได้มาอยู่ที่นี่ละกัน ก็เป็นคลิปที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนั่นแหละว่าทำไมถึงโดนเปลี่ยนงานทำไมถึงมาที่นี่ แล้วตอนที่โดนเปลี่ยนงานมี choice อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ แค่มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าพิมจะพาทุกคนไปใช้ชีวิต day off กันนะคะ จะพาไป Asian Market ไป grocery store ทำอาหาร แล้วก็ไปเดินเล่นกันในแถวเมืองพิมพ์กันเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิป Why San Francisco เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าพิมจะพาทุกคนไปใช้ชีวิต Day off กันใน San Francisco กัน แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย